มาเลยค่ะน้องๆ อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งก็เสร็จละนะคืนนี้ ดีนะที่ไม่ค่อยง่วงวันนี้ ไม่ใช่หรอกมันยังวันอยู่ใช่ไหม เออยังวันอยู่เนาะอืม อ่ะมาลุยกันต่อ ช่วงบ่ายช่วงช่วงดึก ค่ะน้องๆจะได้เสร็จๆเนาะ เออที่จริงพี่ก็ทำพรุ่งนี้ได้เนาะแล้วทำไมพี่ต้องมาลุยตอนนี้ ไม่หรอก พี่มีงานอีกชิ้นอยู่พี่จะต้องทำทำแบบจะได้ไม่ต้องง่วงจะได้แบบสดใสเนาะ เออ เนี่ย เราสามัคคีเราเนาะ ลาวี ลาวสามัคคีวี ลาวกาชาด ถ้าน้องๆไอ้นี่พี่มีชุดรวมนะชุดรวมของฮานอยเนาะอันนั้นก็เล่นได้นะ นะถ้าไหลนะถ้าไหลน้องๆก็เลือกดูแล้วกันว่าถ้าไหลอะไรก็ดูตามนี้นะคะ น้องๆต้องแคปไว้นะจะได้รู้ว่าตัวไหนไหลเราจะได้เล่นตาม นะเราก็เอาตามนี้ ไม่เอาตามนี้ก็ได้ค่ะน้องๆ หรือไม่จะเอาตามนี้ก็แล้วแต่น้องๆนะคะ แต่พี่จะจะจะเล่นจะจะเล่นไหลนะก็จะดูหวยด้วยว่า เขามายังไงมายังไงเราก็ดูแนวทางด้วยว่าเขาควรจะมาตัวไหนเนาะ เออโอ้ยแต่พี่พูดอย่างนั้นถ้าเก่งหมดทุกคนก็ไม่ต้องดูพี่แล้วมั้งเนาะโอ้เนาะ เออเข้ามาแอบดูพี่มั่งเนาะ ก่อนพี่จะทำเสร็จพี่ก็นานนะพี่ลงทุนลงแรงพี่ ทำทุกอย่างเนาะเพื่อให้น้องๆได้ดูแนวทางเนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ชอบก็ผ่านชอบก็ตามนะคะน้องๆค่ะไม่ต้องเยอะหรอก เนาะเราเล่นสนุกสนุก เราเล่นกันลุ้นกันสนุกสนุก ไม่เยอะไม่เยอะห้ามเยอะค่ะ เห็นไหมชื่อพี่น่ะ พี่บีสองร้อยเห็นไหมน่ะ พี่ชอบเลยชื่อเนี้ย <laughs> ชอบเลยนะ บีสองร้อยนะชอบเลย โอ้ชอบชื่อนี้มาก จะเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เล่นเยอะๆเล่นมาเยอะๆได้กำไรสองร้อยโอ้ ก็คุ้มนะดีกว่าขาดทุนใช่ไหมคะน้องๆดีกว่าขาดทุนเนาะ อย่างวันนี้เหมือนกัน โอ้ยได้มาเยอะๆก็ไปทุ่มลงข้างล่างซะ ก็เหลือกำไรไม่เท่าไหร่นะ ถ้านับนะก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยได้มั้ง โอ้แต่พี่ไปกับไอ้นั่นเยอะ ได้ลอตเตอรี่แค่ใบเดียวเนาะสามแปดใครจะไปคิดไหนว่าตัวเดิมเนาะ เออแต่บ้านพี่ในไอ้นั่นหมดแล้วนะ พี่ก็ไม่ชอบหรอกเลขที่เจนนี่หลานเขาซื้อไว้ให้เนาะ ที่บ้านเนาะที่เมืองไทย อืม ได้ไม่ถึงสองพัน ก็ให้หลานๆกินขนมและค่าลอตเตอรี่ที่เขาซื้อให้ก็หมดละ ทำบุญไม่ได้ทำเลยเนาะ เดี๋ยวถูกงวดหน้าค่อยทำนะคะ <laughs> อยากถูกทุกงวดละค่ะจะได้ทำบุญเยอะๆเนาะ มีอะไรก็จะได้ทำไป ใช่ไหมคะน้องๆ นะ เอาดูกันไปลาวกาชาดพี่ว่าจะลงพร้อมบีก็เลย อืม เร่งด่วนใจร้อน ลงไปก่อนก็ได้มั้งเนาะ เออถ้าดาววีมาอีกทีถ้าเกิดเข้ากันก็โอ้โห เอาแบบให้นั่นเลย ดีนะวันนี้ดาววี ไม่เข้าดาววีของเรามั้งเนาะ แต่เข้าไอ้นี่เนาะแต่เข้าของเขาเนาะ อืมได้หนึ่งเจ็ดนะคะน้องๆได้สองเด้งเนาะพี่ให้เป็นหนึ่งกับสอง แต่เข้าหนึ่งเจ็ดมีสี่แต่ไม่ให้แต่ไม่ให้หนึ่งสี่เนาะ ไม่ให้หนึ่งสี่ไม่ให้หนึ่งเจ็ดมาฉะนั้นทั้งสี่ทั้งเจ็ด สี่ก็เด่นนะแต่ว่าพี่ก็ชอบสองนะ ก็เลยให้หนึ่งสองไปแต่สองดันไม่มามาสี่กับเจ็ดเนาะ ก็เลยได้แค่หนึ่งเจ็ดเพราะว่าสี่ตัวพ่วงคือสี่แปดหรือเปล่าแปดสี่เนาะ ถ้ามาเจ็ดสี่โหเด้งเลยเรา นะคะน้องๆค่ะประมาณนี้ค่ะดูให้ดีๆชัดๆนะคะน้องๆค่ะ อืมบางครั้งพี่ก็ลืมนะไปเขียนใหม่ไปลงใหม่เวลาน้องๆถามนะ ถ้าใครมาดูแล้วถ้าใครรู้นะก็ก็ก็นั่นให้พี่หน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้น้องช้างหายไปเลยนะ โอ้ลืมไปว่าเขาเป็นอาจารย์แล้วเนาะโอ้ลืมลืมขอโทษทีเนาะน้องช้างเนาะ <laughs> พูดถึงหน่อยนะให้พูดถึงหน่อยนะ <laughs> โอ้น้องช้างก็มีเลขของเขานะเดี๋ยวนี้เขาก็ปังเหมือนกันนะเขาก็เข้าดีเหมือนกันนะ น้องช้างของเราน่ะนะ เออ เมื่อก่อนน้องอะไรนะน้องต้นน้องต้นก็หายไปละ น้องต้นมาก็น้องช้างน้องช้างจะเป็นอาจารย์ละพี่ก็ไม่กล้ารบกวนแล้วเนาะ วันนี้ใครนะน้องกุ้งนางลงให้พี่ หวยหนึ่งโอ้พี่ก็ดีใจพี่ก็ขอบคุณมากๆเลยไม่ใช่อะไรหรอกพี่ก็อยากให้ทุกคนได้อะเนาะ ถูกไม่ถูกก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่อยว่ากันอีก นะบางครั้งพี่ก็ลงไม่ทันบางครั้งพี่ก็มัวทำโน่นทำนี่นะไม่ทันหรอก เนาะงานพี่เยอะ อืม พี่ก็ดูไม่ตลอดก็อยากจะลุ้นน่ะยิ่งตอนเช้านะลืมตาไม่ขึ้นก็อยากจะลุ้นกับเขา ลงไม่ได้หรอกพี่เขียนลงไปนี่ถ้าน้องๆสวัสดีนะพี่เขียนไม่ทันก็ เดี๋ยวจะหาว่าพี่นั่นอีกพี่ก็เลยโอ้ไม่กล้าลืมตาไม่ขึ้นอยากลุ้น อยากลุ้นค่ะน้องๆบางครั้งก็ปวดหัวตึบเลยอยากลุ้นน่ะเนาะ คนฝืนตื่นน่ะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะรวยๆปังๆกันไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะสวัสดีค่ะ